การทดลองเรื่อง แบบจำลองการทำงานของปอด อุปกรณ์การทดลอง แบบจำลองปอด หรือปอดเทียม หนึ่งชุด วิธีการทดลอง จัดวางอุปกรณ์บนโต๊ะเรียน พร้อมสังเกตลูกโป่งในกล่องพลาสติก ยกกล่องพลาสติกขึ้น แล้วใช้นิ้วดึงแผ่นยางลง สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของลูกโป่ง และบันทึกผล ใช้นิ้วดันแผ่นยางเข้าไปด้านใน สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และบันทึกผล ผลการทดลอง ก่อนการทดลอง ลูกโป่งมีลักษณะปกติไม่พองหรือแฟบ เมื่อใช้นิ้วดันแผ่นยางเข้าไปด้านใน ลูกโป่งจะแฟบ แต่เมื่อใช้นิ้วดึงแผ่นยางลง ลูกโป่งจะพองออก สรุปผลการทดลอง การเปลี่ยนแปลงความดันของอากาศภายในกล่องพลาสติกที่บรรจุลูกโป่ง ส่งผลให้มีการเคลื่อนที่ของอากาศเข้าและออกจากลูกโป่ง โดยเมื่อความดันอากาศภายในกล่องลดลง จะทำให้อากาศเคลื่อนเข้าสู่ลูกโป่ง และเมื่อความดันอากาศภายในกล่องเพิ่มขึ้น อากาศจะเคลื่อนที่ออกจากลูกโป่ง